สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้ามารับชมแล้วฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ มีคลิปดูให้ดูแบบว่าใหม่ๆทุกวันเลยนะคะสำหรับช่องของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ราคาเบาๆค่ะคันนี้ 46,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถ Nissan Sunny Neo นะคะ สีไม่ค่อยสวยนะคะ แต่ก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดนะคะ ตามรูปเลยเนาะ เป็นรถเกียร์ออโต้นะคะ รถปี 02 นะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะ รถมีเล่มนะคะ รถขับได้ เลี้ยวสุดไม่ดังนะคะ สตาร์ทแบบทีเดียวติดเลยนะคะ ชึ่งเลยเนาะ เกียร์ดีค่ะ แอร์เย็นๆนะคะ ไม่ติดแก๊สด้วย 46,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถคันนี้นะคะ เกียร์ออโต้นะคะ คุ้มๆอยู่แล้วเนาะ เกียร์ออโต้เนาะ ถึงจะสีไม่ค่อยสวยแต่สภาพเขาก็โอเคนะคะ ถึงไม่ถือว่าน่าเกลียดนะคะ ยังสวยอยู่ ภายในเป็นลายไม้ด้วยนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะ ท่านใดสนใจประสงค์ไปดูรถนะคะ ดูรถที่ซอยแบริ่งนะคะ เบอร์โทรติดต่อเจ้าของโดยตรงนะคะ เบอร์โทรใต้คลิปนะคะ โทรถามพิกัดกันได้เลยนะคะ สามารถนัดดูรถตัวจริงได้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะ ช่องรวมรถมือสอง JK ก็ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ